ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เล่น deck น้ำแข็งเนาะ เห็นหลายๆคน request กันก็เลยเอามาทำเป็นคลิปเลยละกัน deck นี้จริงๆมัน ยืนบอร์ดค่อนข้างยากนะ แล้วก็ตัวสำคัญ มันก็ตายง่ายไปหน่อย
Greetings.
As you wish.
I will tear you apart.
My magic flows like water and shatters like ice.
โอ้โห ไม่มีคาเละซะด้วย ฝืดเลยงานนี้
Good.
ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยนะ
Be one with the ocean.
ไอ้นี่เดี๋ยวเจอบาโฟตีอีก อาจจะต้องรอคาเละกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย 2ตัวเลยเหรอ อ๋อ โอเค น่าจะต้องรอคาเละแล้วแหละ เพราะตีไปมันก็ไม่ตายอะ มันจะได้แค่4ใช่ไหม หน้ามัน หน้าเขาก็ กลับมา เท่าเดิมอยู่ดีอะ
Breathe.
เราก็หลบอยู่ข้างหลังเขาแล้วกันเนาะ
Surf's up, my dude.
โอ้โห กิกกี้ดอล ไม่เป็นไร มันไม่ตาย Athenion วาลี แตกนะนั่น แต่มันได้แค่8ไง ผมต้องการ9 มันฆ่าไม่ได้ แล้วผมก็ไม่อยากไปแตะกิกกี้ดอลเขาด้วย แต่ไม่งั้นผมก็จะโดน9ใช่ไหม ฟีดแล้วรีเซ็ต น่าจะได้
<laughs> You are going to be okay.
เราก็จะเอามังกรโยนลงไปนะ มันก็จะยิง4ตัว โอ้ แม่นนี่ ผมจะพยายามทำให้เขาเหลือทีละ6นะ โอ้โห มาเล่นแต่อย่างเงี้ย โบลอนมากาไมล่าวะ 2-1 และ1เกาะตามจำนวนล้มมือก็เน่าไปเรียบร้อยนะครับ คือถามว่ามันดีไหมใช่มันดีมากเลยแต่ว่า มือบูดไปแล้วอะ มียูนิตตัวอื่น1ตัว 8 8 7 ไม่ตายอีก ฆ่าได้แต่ก็ได้ตัวเดียวแหละ แต่ก็ต้องทำให้ตัวนั้นปิดไว้ก่อน แต่เลือกฆ่าได้ก็โอเค ผมก็ชอบนะ คาเละที่แบบมันเลือกฆ่าทิ้งไปเลยได้ มันดูแบบ เล่นได้หลายแบบมาก
Tonight will be a bloodbath.
โอ้ โอเลียเหรอ
Nothing will be left alive when I'm done.
โอเลียแบบ ไม่มีสสารนะฮะ มาแปลก ปกติเราจะเจอโอเลียแบบสสารมาแล้วก็โครมแรงๆ อันนี้ไม่มีสสารนะ เช่นกันผมก็ไม่มีตัวเล่นกัน
Forward pieces.
ตีไปเลยแล้วกัน เทิร์นหน้ามันจะเป็น2 ผมเอาเกสตีก็ตาย หรือถ้ามีตัวฟรีตัวอื่นมาก็ได้ก็ฆ่าได้อยู่ แต่ตอนนี้โซนหนึ่งผมหายไปหมดแล้วอะ จริงนี่ก็แค่5ใบนะ
Exactly as planned.
อ่าน ก็จะปิดตรงนี้ ไม่ ปิดนี่ดิ อะ ดีเว้ย อ้าว สวย นิ่มเลย 4-4 เกาะหนึ่งอะ ได้แล้ว ตีผู้กรีดร้องดีไหม ไม่ควรเนาะ คลิฟฟอร์ดก็รอไปก่อน
Be one with the ocean.
โอเค จริงมันน่าจะแรงได้มากกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ถ้าตัวนี้จริงๆผมว่ามันดีมากเลยนะ แต่ว่า หลังๆมันปรับแล้วมันห่วยอ่ะ ก็เลย
You've come to the right place.
เปลี่ยนออกบ่อยๆ ดูแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วมาเป็นบรรลักษ์นะฮะ ซอมบี้ระเบิด คือ เริ่มจะงงแล้วว่าเอามาทำไม แต่อย่างนี้ก็ง่ายเลยเกสตัวเดียวตู้ม เล่นเกสได้นะ แต่มันจะเหลือ5ดิ ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน
Power flows like a river.
เขาไม่น่าจะรู้จักตัวแบบนี้ <laughs> นี้โซเขาก็จะเหลือ1นะฮะ ต้องยกเลิกแช่แข็งจากยูนิตของคุณ ประเด็นคือยูนิตผมไม่ได้ทำมาเพื่อแช่ตัวเองเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้เล่นแช่ตัวเองมันก็ได้ คู่นี้เลย และซอมบี้ระเบิดก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
Tonight will be a bloodbath.
นี่ไงเขาก็จะมาเคลียร์ แต่ตัวนั้นเขาจะเคลียร์ไม่ได้ ยกเว้นเขาจะมีเฮมวิกแล้วฆ่าตัวนี้ทิ้ง
Nothing will be left alive when I'm done.
ไม่เป็นไร เขาก็เสียตัวตั้งบอร์ดไปอีกหนึ่ง คลิฟฟอร์ดมาทำไม เราต้องตั้งตรงนี้เนาะ เพราะว่า เผื่อเขาลงบาโฟมา
Good enough.
เรายังจะได้เคลียร์ได้นะ มันก็เป็นหลัก
Be gone, intruders!
ของการเคลียร์บอร์ดเบื้องต้นสำหรับการเจอมืดนะ ไม่ว่าจะมืด deck ไหนก็ล้วนแต่จะมีบาโฟเมต ซึ่งผมมั่นใจว่า deck เขาก็ต้องมีแหละ มันจะเป็น deck ที่ตีแรงอย่างเดียวแบบสสารมืดมันก็ไม่ใช่ปะ จะโอเลียหมดมันก็ คิฟฟอร์ด เอามาทำไมวะ ฮะ เราก็ปล่อยมันนะ ปล่อยมันเอาไว้ก็ได้นี่ เนี่ยเดี๋ยวลงกาไมล่าทีเดียวตู้ม เธอหน้าเราก็ระเบิดมันทิ้งไปให้หมดก็จบ เนาะ ไม่รู้จะไอ้นั่นไว้ทำไมอ่ะ บางที ผมว่าเขาต้องมาเคลียร์แน่ๆเลย แต่ถ้าลงกาเมล่าตอนนี้รับรองว่าไม่คุ้ม จะยิงตัวนั้นทิ้งก็ ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราลงไปก่อน ถามว่าเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ แต่บอร์ดกระจุย
Begone, intruders!
แช่ไปเล่นๆ ดูซิเขาจะเคลียร์ไหม คือตอนนี้มันแช่4ตัวแล้วเว้ย แล้วก็ ถ้าลงไอ้นี่ไปอ่ะ มันจะกลายเป็น8-4 เกาะ3ตีใครก็ตาย ถ้าไม่ใช่คลิฟฟอร์ดมาตีอ่ะ เอาไม่ตายเหมือนกัน มังกรเนโคก็ฆ่าไม่ได้เหมือนกัน ลองดูกันไปว่าเขาจะลงอะไรนะ กระดูกนะครับ นี่ผมก็เอาตัวนี้ไปสะกิดนิดนึงก็ตู้ ไม่เป็นไร มันตายอยู่แล้ว เขาไม่ได้อยู่ในโซน1แล้วแหละตอนนี้ ที่เหลือตัวหนักๆเขาโยนทิ้งกันหมดแล้วนี่ไง ต้นไม้วิญญาณเนี่ยนะ มันใส่มาทำไม ทำลายบอร์ดเขาทิ้งไปให้หมดเลยดีกว่า ไม่งั้นมันจะวุ่นวายมาก ไมล่า ต้นไม้ต้องตาย ลงตอนนี้ มันก็จะเหลือมุมนู้นใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร มันไม่มีโซ เราเสีย2โซก็ช่างมัน เชื่ออะไรดีอะต้นไม้อะ เอาตัวที่น่ารำคาญแล้วกัน ตัวนี้ไม่มีโซอยู่แล้วช่างหัวมัน 14เกาะ4เอาดิ ไม่ตายก็ให้มันรู้กันไป เขาได้สสารเต็มอ่ะ ผมบอกเลย แต่ถึงเดียวล่าจะมาก็ ยิงไอ้นี่ไม่ตายอยู่ดี ซันโดล่าก็ได้ แต่ต้องมีตัวสร้างสสารนะ จริงๆเอา883มากำลังดี แต่ว่าอยากได้เยอะๆไง
Exactly as planned.
ฮ่าฮ่า <laughs> กิฟฟอร์ดจริงๆด้วย <laughs> ดองไว้แล้ว ปิดมุมยิงมัน ฮะ ไอตัวอย่างนี้เนี่ยนะ ได้ เล่นงี้ก็ได้ มา โครมไปเลยดีกว่า
Thou art
งั้นเราก็จะยืนต่อไป เรายืนได้อีก turn หนึ่งคลิฟฟอร์ดเขาไปแล้ว2นะ ผมยังเหลืออีก2ตัวบนมือ เอ้ย เหลืออีก3ตัว 2ตัวบนมือ แล้วก็อยู่ใน deck อีกตัวหนึ่ง ไอ้ยะ ศูนย์รัตติการเว้ย เราจะต้องไปลงที่ อ้าว เฮ้ย ลงแปลกๆเว้ย นี่เหรอ เอากระดูกไปทับสสารทำไมวะ งง เพสสารแบบประหลาดมาก ไม่เคยเจอ บทเพลงสวรรค์ เลิศ แต่ว่า ตีไปเลยก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาคิฟฟอร์ดเคลียร์เอาข้างบน
Of the ocean.
ตีให้ตัวนั้นมันตายไป ร้อย เหลือโซแล้ว เขาน่าจะมาบิวสสารเปล่าวะ เหมือนมาสร้างสสารทำ quest อะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ deck ก็เจนก็เยอะอยู่ เจนสตาร์เมดดอน พวก deck ฐานเจนฐานรับจ้างเยอะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว จริง2ตัวนี้ combo ได้ แต่ว่า ไม่แน่นอนไง พื้นฐานของความไม่แน่นอน ที่เราจะไม่ไปเสี่ยงนะ ส่วนใหญ่ตัวนี้ผมมีเอาไว้ฆ่าพวกตัวไม่ตกเป็นเป้าซะมากกว่า แต่พออีคาเรมันเลือกเป้าปุ๊บอีนี่ก็เลยไร้ประโยชน์ไง เอามาใส่กับอีโบลอสแช่ไว้แล้วก็ไอ้นั่นก็ระเบิดไปเลย แต่ไม่รู้ว่าโดนตัวไหน ดีโน่ เข้าทางเลยครับพี่น้องครับ บอกเลยครับคู่นี้ฆ่าตายแน่ครับ ดีโน่ตัวเดียวผมไม่กลัวนะครับ ทำไมผมต้องกลัวครับ ก็แค่ดีโน่ มันก็แค่หมาตัวหนึ่ง หมาน้อย หมาน้อยตาย <laughs> ตูม เรียบร้อยนะครับดีโน่ครับ แถมผมเคลียร์ไอตัวกระดูกเขาได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ฟรีๆ คุ้มเลย กาไมล่าเราหมดแล้ว คาเละเราไปแล้ว2เนาะ เหลืออีกใบหนึ่งอีโบลอสเหลืออีก2กิกกี้ดอลทำไม นี่คุ้ม มาครับ จะใช้ก็ใช้มา ไม่เป็นไร เรียบร้อยนะครับ จบ ก็ นี่นะเทีย
My magic flows like water and shatters like ice.
ร่าง Evo นะ เวลากดข่มขู่ก็จะออกมาเป็นอีกแบบนึง เป็นตัวผลึกของเทียนะ